มีดนตรีและมีเสียงเพลงคนตายจะไม่ว่างเวงคนตายต้องช่วยกันเองร้องเพลงด้วยเพลงฮักคอฮักคอฮักคอไอเทงฮัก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 ฮัก
หักไหวไหมเนี่ย
ฮักคอไอเทง
แต่พรุ่งนี้เช้ากลับไปดามคอแย่เลยเจ๊เนาะ
เธอจากไปอยู่กรุงไปอยู่บ้านทุ่งหัวใจวังเวงตอนที่เธอจากไปพี่วันไว้ไม่เคยคืนเพลงก็เธอลืมคนกันเองก็เธอจะลืมไอ้เทงแล้วมองเพลงกับแกล้งที่ต่อไปอยู่กรุงสบายแค่ดอกไม้ไผ่คุณพ่อไปอยู่กรุงในนี่ในลูกเศรษฐีเข้ามาพนอดูงอกพลังหน้าก็จากวันที่มันชีก็เที่ยวพ่อหักคอไอเทงฮักคอฮักคอไอเทงฮักคอฮักคอไอเทง คนกรุงเลี้ยงลุงสองสันละบันฉันเรื่องเล็กไอเทงคนรักเคยตายพ้องเพลงขอบคนถูกปืนฟังเพลงไม่เป้งโดยเทงฮักคอฮักคอฮักคอไอเทงฮักฮักคอฮักคอไอเทงคนที่เธอกลับมาดูมานะจะได้ฟังเพลงเมืองฝั่งไทยวันนี้มีดนตรีและมีเสียงเพลงเมืองไทยจะไม่ว่างเวงคนไทยต้องช่วยกันเองร้องเพลงด้วยเพลงฮักคอฮักคอฮักคอไอเทงฮัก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 คอยเท
เล่นสกอร์เคสไปเลยหนู
กะจะเล่นสักครึ่งคืน
ขอบคุณครับ แม่ หักคอยทิ้งกันลืมเวทีเลยทีเดียวแล้วกันนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตเคลียร์เวทีสักช่วงแล้วกันนะครับผมค่อยๆลงแล้วกันเนาะเรามีบันไดทางลงสองทางแล้วกันนะฮะไม่ต้องแย่งกันลงนะครับผมค่อยๆลงนะฮะเพราะว่าตอนนี้ก็ ไม่ลงก็ได้ฮะซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาอย่างเดียว อ๋อมีบัตรแล้วใช่ไหมฮะ
มีบัตรแล้วเนาะ
มายืนกับผมได้เลย <laughs> ขอบคุณพี่สาวด้วยแล้วกันนะ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณน้ำใจด้วยแล้วกันนะครับผมชื่นชอบผลงานไปเลยอย่าลืมนะฮะแนะนำเข้ามาได้เลยแล้วกันเนาะไม่ว่าจะเป็นแนวเพลงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่ง
ใช่
อินดี้สากลฮิปฮอปป๊อปร็อกอะไรก็แล้วแต่นะขอเข้ามาอย่างเดียวเราที่พูดมานี่เล่นไม่ได้เลยนะ
เล่นได้สิครับ
<laughs> ขอเข้ามาเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับผม
ครับผม
ครับผมอีกหนึ่งงานนะครับที่เขาฝากไว้ก็เดือนกันยายนวันที่1ถึงวันที่7กันยายนเนาะก็งานประจำปีนะครับวัดวังบัวนะครับผมก็อยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากที่นี่นะครับผมก็เรียนเชิญ
ครับ
FC เลยแล้วกันนะครับผมก็วันที่1ถึงวันที่7มีรำวงคืนละ2คณะเช่นเดิมแล้วกัน
อ่าฮะ ครับผม
นะครับผมก็ไปร่วมเที่ยวไปร่วมจับจ่ายซื้อของกันได้เลยนะครับผมงานประจำปีวัดวังบัวนะครับผมกับทีมงานเดชาโชติกรุ๊ปด้วยแล้วกันนะครับ
ครับ
แล้วก็กับทีมงานพี่เอกด้วยแล้วกันนะครับผมก็นะครับ FC ท่านใดที่ไม่ได้ไปไหนก็ผ่านไปผ่านมาก็วัดวังบัวก็เรียนเชิญนะครับผมวันที่1ถึงวันที่7กันเลยทีเดียวนะฮะ
อ่าฮะ ครับ
เดี๋ยวเราต่อไปก็สลับสับเปลี่ยนกับบัตรธรรมดากันบ้างแล้วกันนะครับผมเมื่อสักครู่คุณพี่ขอเพลงจังหวะอะไรนะโกลชานะโกลชาก็มาเดี๋ยวจัดให้ตามคำขอด้วยเนาะบางผลงานเพลงที่แนะนำเข้ามาบางเพลงเราก็อาจจะเล่นไม่ได้ก็ต้องประทานโทษด้วยแล้วกันเนาะก็เล่น่มา3คืนก็สรุปแล้วก็เล่นแค่ไอเพลงเดิมๆนี่แหละ
ครับผม ใช อ่าฮะก็ขอดื่มเพลงเก่าๆแล้วกันเนาะ
ฮะก็ประทานโทษ
ครับ
FC ด้วยที่เราจะไปพยายามจะแกะเพลงให้เยอะกว่านี้นะเพราะว่าเดี๋ยวงวดหน้านะพี่อ๋อบอกว่าจะหาที9คืนเลย
ครับผม หาเราใช่ไหม
หาเราฮะ
ไปทำอะไรขนเครื่องหรือว่ายังไง
มายกตู้ลำโพง <laughs> รอบนี้ได้เชิญบัตรธรรมดาเลยแล้วกันนะผลงานเพลงแรกขอเสนอในจังหวะกัวระชากันสักก่อนแล้วกันครับ ดูสินั่นละพระจันทร์สวยเด้อดุจวันเพ็ญสวยเด่นงามตาที่กลางจันทร์นั้นโบราณว่ายายกับตาทำนาสองคน
ยายกับตาทำนาสองคน
ตัวของพี่ในคนไรญาติหัดนิมิตชุดเนตรกมลหามีน้องเห็นใจสักคนมีหรือจนแล้วก็เพียงน้ำใจ
มีหรือจนก็เพียงน้ำใจ
โอ้ดอกเอ๋
ดอกเอ้ย
ย ดอกสวัสด
เจ้าดอกสว่าง
รักใจแทบขาดโอดวงใจว่ารักใจแทบขาดโอดวงใจที่ไม่ไปจากน้อง
ไม่ไปจากน้อง
จะอยู่คู่แก่เท่าไม้เท่ายอดทอง ขอน้องรับรองว่ารักพี่เท่านี้ก็พอ
เท่านี้ก็พอ
ความรักพี่ไม่มีหล่อนหลอกบอกจากต้องละคิ้วกลมจงรอพี่คนจนและไม่มีเรือนหอรอรักพี่ไม่เพียงหัวใจ
รอรักพี่เพียงหัวใจ
ไม่ผมชอบคุณพี่เสื้อม่วงเหลือเกิน เต้นสวยเลยทีเดียว
ซื้อต่อได้ไหมท่าเนี้ย
ดูสินั่นละพระจันทร์สวยเด้อดุลวันเพ็ญละสวยเด่นงามตาที่กลางจันทร์นั้นโบราณว่ายายกับตาทำนาสองคน
ยายกับตาทำนาสอง
ตัวของพี่นี่คนไรยาหากนิ่งมิดชิดเนบกมลถ้ามีน้องเห็นใจสักคนมีหรือจนแล้วก็เพียงน้ำใจ
มีหรือจนก็เพียงน้ำใจ
โอ้ดอกเอ๋ย
โอ้ดอกเอ้ย
สุดอกสวาย
เจ้าดอกสว่าง
รักใจแทบขาดละโอดวงใจว่ารักใจแทบขาดละโอดวงใจพี่ไม่ไปจากน้อง
พี่ไม่ไปจากน้อง
จะอยู่คู่กันละไม้นกยอดทอง ขอน้องรับรองว่ารักพี่เท่านี้ก็พอ
เท่านี้ก็พอ
ความรักพี่ละไม่มีอะไรหรอกบอกตาตรงละคิ้วกบจงรอพี่คนจนและไม่มีเรือนหอรอรักพี่นี่เพียงหัวใจ
รอรักพี่ก็เพียงหัวใจ
อ่ะตอนที่จะมาแซมบากันบ้างแล้วกันพี่จ๋า
เฮ้ย
สายันหายใจใครจะซื้อโปรดยื่นมือรับไว้จะได้ไหม ใครมีตังแดงเดียวเอาไป ขอทุ่มใจขายให้อย่าเลลัง สายันหายใจที่บอกช้ำ คนใจดำทำอกหักให้ระคัง หัวใจของเราเศร้าจัง ไร้ความหวังสิ้นกำลังใจ ประกาศขายใจทอดตลาด ใครเมาขาดเอาไปหากำไร หัวใจดวงนี้รักผู้หญิงจริงจากใจ ใครซื้อไปถูกใจแถมตัวให้ฟรี สายันหายใจใครจะซื้อโปรดเชื่อถือข้างในจะดีดี ไม่มีเงินใจต่อใจและก็ไปฟรี หัวใจดวงนี้สายันอนุโมทนา สายันจ๋า
จ๋า
วันนี้ขายไก่ได้เยอะไหม
พอได้อยู่แล้วกันนะ
เขาขายใจไอ้เทน
เฮ้ยฮัช
สายันขายใจใครจะซื้อโปรดยื่นมือรับไว้จะได้ไหมใครมีสามแดงเดียวเอาไป ขอทุ่มใจขายให้อย่าได้ลัง สายันหายใจบอกช้ำคนใจดำทำอกหักให้ระคัง หัวใจของเราเศร้าจัง ไร้ความหวังสิ้นกำลังใจ ประกาศขายใจทอดตลาดใครเมาขาดเอาไปหากำไร หัวใจดวงนี้รักผู้หญิงจริงจากใจ ใครซื้อไปถูกใจแถมตัวให้ฟรี สายันหายใจใครจะซื้อโปรดเชื่อถือข้างในจะดีดี ไม่มีเงินใจต่อใจแล้วก็ ไม่ฟรี หัวใจดวงนี้ใส่ยังนั้นโมครา ปิดท้ายสามช้ากับนักร้องสาวบ้างแล้วกันทาแป้งรอ
รีบเรไรกล่อมพึ่งควายกล่อมใจชาวทุ่ง อาเสียงกริ่งกริ่งกรุงที่คอควายบอกความหมายผ่านนา กินแก้มชาวไรไม่หอมใครอย่างสาวเมืองฟ้า อาการพูดการจาก็ข้าแก่เพราะท่าแท้ของเรา ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวเขาเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดปลาร้าหรือเปล่า น้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากดูตัวเปิดลังครัวเข้าจองกันได้ น้องจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะท้าแป้งรอ
รีบกินเลไร
กล่อมพึ่งควายกล่อมใจชาวทุ่ง อาเสียงกริ่งกริ่งกรุงที่คอควายบอกความหมายผ่านนา กินแก้มชาวไร ไม่หอมใครอย่างสาวเมืองฟ้า อาการพูดการจาก็ข้าแก่เพราะท่าแท้ของเรา ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวเขาเป็นหรือเปล่า
เกี่ยวพอเป็นหรือเปล่า
ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดมาได้หรือเปล่า
เกลียดปลาร้าหรือเปล่า
น้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากดูตัวเปิดลังครัวเข้าจองกันได้ น้องจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะท้าแป้งรอ
เราไปหลายกระเบื้องงั้นลงไปทาแป้งกันซะก่อนนะพี่จ๋า
ครับผม
ลงไปอย่าปล่อยให้บัตรนะฮะหายไปจากกระเป๋าเลยลงไปซื้อเติมกันให้เต็มกระเป๋ากันเลยทีเดียวนะฮะ20 บาทเท่านั้นเองนะครับผมก็ขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยแล้วกันเนาะเก้าอี้ของเราไม่มีหมดแน่นอนนะครับผมสำหรับท่านใดที่เพิ่งเดินทางมาถึงวันนี้ก็ค่ำคืนที่ 9 ของงานแล้วนะครับผมแล้วก็สลับค่ำคืนพรุ่งนี้เป็นค่ำคืนสุดท้ายของงานนะครับผมก็พรุ่งนี้มีรำวงนะฮะน้องๆนางรำ6คณะกันเลยทีเดียวนะครับผมก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับบ้านใกล้เรือนเคียงก็มาร่วมอุดหนุนซื้อบัตรซื้อตั๋วกันได้เลยแล้วกันพรุ่งนี้นะก็เรียกว่าจัดเป็นครั้งแรกเลยแล้วกันนะสำหรับวัดถ้ำแก้วน้องๆนางรำ6คณะกันเลยทีเดียวสำหรับค่ำคืนพรุ่งนี้นะครับค่ำคืนสุดท้ายของงานด้วยแล้วกันเนาะ
ครับผม นะพี่ๆที่ไม่ได้ไปไหนนะครับผมค่ำคืนพรุ่งนี้ก็มาแวะเวียนซื้อของกันแล้วกันนะฮะซื้อของมาชมน้องๆนางรำ6คณะเลยทีเดียวแล้วกันนะครับผมแต่ว่าที่พี่ๆที่มาในค่ำคืนนี้แล้วนะฮะอย่าลืมเนาะซื้อบัตรซื้อตั๋วสักหน่อยแล้วกันนะฮะราคาไม่ได้แพงเลยแล้วกัน20 บาทเท่านั้นเองแล้วกันเนาะช่วยคนละเล็กละน้อยนะฮะหรือว่าพี่ๆที่อยู่ข้างนอกนะครับผมรู้สึกว่ายืนนานๆแล้วเมื่อยนะฮะเก้าอี้นะครับผมเรามีนะฮะวันนี้มีหลายโต๊ะเลยทีเดียว
ครับผม อ่า
ยังอยู่เยอะเลยนะฮะแค่20 บาทเท่านั้นเองทำบุญกับทางวัดถ้ำแก้วของเรากันเนาะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวรอบต่อไปนะฮะรอบบัตรธรรมดาอีก สักรอบแล้วกัน
ครับผม
นะครับผมก็รอบบัตรธรรมดาอีกหน่อยแล้วกันนะฮะ
ครับผมรอบนี้เสนอจังหวะบีกินสักเพลงหนึ่งแล้วกันนะครับผมไม่ทราบว่าคุณพี่ที่แนะนำผลงานเพลงนะยังมาเปล่าวันนี้นะเรากลับไปแกะมาแล้วเพลงนี้
อ๋อมาฮะน่าจะมา
น่าจะมานะ
ครับผม
แต่ยังไม่เห็นเลยเนี่ย
<laughs>
<laughs> รอบนี้บัตรธรรมดาขอเสนอจังหวะบีกินกันสักเพลงหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ยังรักคุณ กับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าดอกฟ้าเมืองไทยเนาะแม้ช่างงามยังกับนางรำเราเลย ไม่รักอย่ามาแกล้งหลอกน้องๆของเราแล้วกันนะจ๊ะ ลองดูสิใครไม่พังเธอทำฉันวังพังใคร ทำมารยาว่ารักจับใจและพี่ไหนไม่รักแกล้งหลอก เธอไม่รักแกล้งหลอก จะเอาอะไรละทูลให้ทั้งนั้นโทษยังทำฉันแทบช็อก เที่ยวโฆษณาว่าฉันกิ๊กก๊อกอโทษเธอไม่รักแกล้งหลอก เธอ ไม่รักแกล้งหลอก ลองดูสิว่าใครไม่หักเธอมีที่รักนักเรียนนอก มาเดินทวงให้ฉันช้ำชอกโทษเธอไม่รักแกล้งหลอก เธอไม่รักแกล้งหลอก ลองดูสิว่าใครไม่พังเธอทำฉันหวังหังใคร ทำมันยาว่ารักจับใจนะที่ไหนไม่รักแกล้งหลอก เธอไม่รักแกล้งหลอก จะเอาอะไรทูลให้ทั้งนั้นพ่อยังทำฉันแทบช็อก เที่ยวโฆษณาว่าฉันกิ๊กก๊อกอโทษเธอไม่รักแกล้งหลอก เธอไม่รักแกล้งหลอกอีกหรอ ลองดูสิว่าใครไม่หักเธอมีที่รักนักเรียนนอก มาเดินควงละให้ฉันช้ำชอกโทษเธอไม่รักแกล้งหลอก เธอไม่รักแกล้งหลอก เธอไม่รักแกล้งหลอก เธอไม่รักไม่บอก
ตั้งแต่เป็นสาวติกา หาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนละฝันได้หน้าตกฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูดาวพาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนและเด็ดดอกลำดวนส่งให้ดูเสีย เสียหัวให้ตั้งหลายหน ตั้งห้าหกที ตกใจตื่นมา ไม่ เสียดายจัง เสียดายจัง ตีห้าไม่ถึงทบทวนคิดทบทวนเรื่องวันทั้งปี ผู้ชายไรน้ำยิกกระซิกกระซิกน่ารักน่าดี ที่ปอตอตอ ทำสนอมากมี ฝันว่ ที่อยู่ว่างๆถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บ พอจับเขาที ตื่นมาเสียแม่ เสียดายจัง เสียดายจัง ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายไรนายกระซิกกระซิกน่ารักน่าตี พิมพ์โอดโอดนอ ทำสนอบางดี วันว่าที่อยู่ว่างๆถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิด พอหยุดลงปั๊บ พอจับเขาที่ ตกใจตื่นมาเสียไหม แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง
ครับผมวันนี้ประชาสัมพันธ์นิดนึงแล้วกันนะครับผมรถหมายเลขทะเบียนบใบไม้บใบไม้2251เพชรบุรีนะครับโตโยต้าวีโก้เดี๋ยวรบกวนขยับรถของท่านสักครู่หนึ่งแล้วกันเนาะบบ2251เพชรบุรีนะครับโตโยต้าวีโก้เดี๋ยวรบกวนขยับรถของท่านสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับผม
ครับผม
ก็ผ่านไปแล้วสำหรับบัตรธรรมดา2รอบตามกติกาของเราทุกคืนเลยนะครับผมก็บัตรธรรมดา2รอบแล้วก็ขั้นด้วยบัตรเหมา1รอบเนาะ
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันเนาะบัตรตั๋วด้านหน้า20 บาทเท่านั้นเองเนาะรับรองว่าเรามีบัตรเหมาให้ตลอดจนจบรายการกันเลยทีเดียว
ครับผม ใช่
เนาะแล้วก็เวลาประมาณ 5 ทุ่มครึ่งเราก็จัดกันยาวๆเลยแล้วกันไม่ต้องลงเวทีกันบ่อยๆด้วยนะครับผมขอบคุณ
ครับ
FC ด้วยแล้วกันนะครับที่ร่วมซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเนาะบัตรรู้สึกว่าถ้าจะหมดแล้วก็ติดต่อได้ที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลยแล้วกันเนาะวันนี้ก็ค่ำคืนที่9ด้วยนะครับผมอีกหนึ่งค่ำคืนพรุ่งนี้น้องๆนางรำ6คณะนะครับผมสำหรับท่านใดที่อาจจะเพิ่งเดินทางมาถึงเนาะพรุ่งนี้เรามีรำวง6คณะกันเลยทีเดียวเนาะ
อ่า ครับผม ใช่ ครับผม
เวทีก็อาจจะยาวไปยุ่งเลยแล้วกันนะครับผมก็มาร่วมสนุกกันได้พรุ่งนี้น้องๆนางรำนะครับ6คณะกันเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวรอบต่อไปนะครับสลับกับเปลี่ยนกับบัตรเหมากันบ้างและกันท่านแรกกับ
อ่าฮะ
FC นะฮะน้องซิมด้วยนะครับผมแล้วก็ตามด้วยพี่เอิงเหมาให้แบงค์นะขวัญใจตันกงนะครับ
ครับ
แล้วก็พี่เอิงนะเหมาให้น้องอันขวัญใจตันกง2ใบด้วยกันนะครับผม
ครับผม
แล้วก็ตบท้ายบัตรเหมารอบนี้กับพี่สุชัย FC น้องลูกชิ้นเพชรโสภานะครับผมก็เหมามา2ใบด้วยกันนะครับผมขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและกันเนาะที่ร่วมด้วยช่วยกันซื้อบัตรซื้อตั๋วบัตรเหมาล่วงหน้าด้วยนะครับผมก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและกันเนาะ
ครับ ครับผม